สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะ 084-915-8065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะพี่คะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ นี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ วันนี้ก็รอบเย็นมีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่คะ400 บาท 3 องค์ 1,000 ค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่หมายเลขที่1นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆเนื้อทองผสมนะคะพี่ขาหลวงพ่อโบ้ยนะพี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC ที่400 บาทหมายเลขที่1นะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะขอเน้นย้ำจ้ะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ หมายเลขที่2ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาพ่อสุดวัดกาหลงปีพ.ศ. 2520 ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 นะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2520 นะคะพี่แบ่งปันที่400 บาทหมายเลขที่2ค่ะ หมายเลขที่3ค่ะพี่จ๋าเป็นพระผงหลวงพ่อพระใสนะคะพี่ขาพระเนื้อผงหลวงพ่อพระใสค่ะพี่พิมพ์สี่เหลี่ยมพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะพี่ วัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะคะพี่พระผงหลวงพ่อพระใสค่ะวัดโพชัยหนองคายนะคะพี่ขาแบ่งปันที่400 บาทหมายเลข3ค่ะ หมายเลขที่4ค่ะพี่จ๋าเป็นพระชัยนะคะพี่พระชัยหลังช้างค่ะองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าเป็นพระชัยหลังช้างหมายเลขที่4ค่ะพี่ ด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยทำเป็นห่วงห้อยนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้ค่ะนี่เป็นพระชัยหลังช้างนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ เก่าสวยถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ หมายเลขที่5ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะเหรียญจอบหรือเปล่าพี่แบบนี้นะพี่นะหลวงพ่อเงินปี15นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาพ่อเงินปี15นะคะพี่ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเป็นปี 2515 ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ หลวงพ่อเงินปี 15 แบ่งปันอยู่ที่ 400 บาทค่ะ หมายเลขที่ 6 เป็นพระคงเนื้อดินนะคะพี่นี่ค่ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระคงเนื้อดินนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆค่ะ แบ่งปันนะคะพี่นะแบ่งปันพี่ FC ที่ 400 บาทค่ะ 3 องค์ 1,000 นะคะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่นี่เป็นพระคงเนื้อดิน 400 บาทค่ะ อ่ะหมายเลขที่ 7 ค่ะ 7 เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นหลังแบบเก่าๆเนื้อหาเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋านี่เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่ 400 บาทนะคะพี่นะ พระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ 400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะ พระปิดตาหลังแบบหมายเลขที่ 7 400 บาทค่ะอ่ะหมายเลข 8 ค่ะพี่ขา8เป็นสมเด็จนะพี่นะสมเด็จอระหังค่ะพี่ มีเป็นคราบดำๆเก่าๆนะคะพี่ขาสมเด็จอระหังค่ะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นสมเด็จอรหังนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่ 400 บาทหมายเลขที่ 8 ค่ะ อ่ะหมายเลขที่ 9 นะคะพี่ขาเป็นเต่าปู่หลิวพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่เต่ารุ่นปลดหนี้หลวงปู่หลิวค่ะพี่ขาหมายเลขที่ 9 ค่ะพี่เต่าเนื้อหาเก่าๆตัวดำๆนะพี่นะออกดำๆค่ะพี่ มาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่ 400 บาท 3 องค์ 1,000 ค่ะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวหมายเลขที่ 9 นะคะ หมายเลขที่ 10 ค่ะ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักค่ะพี่ เหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาเหรียญพญาพิชัยดาบหักเก่าสวยเลยค่ะพี่ นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ขาเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้ปี 2513 ค่ะ เหรียญพญาพิชัยดาบหักปี 2513 นะคะพี่ เก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC หมายเลขที่ 10 400 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่ 11 ค่ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งค่ะพี่พระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขากิ่งเก่าๆนะพี่นะ กิ่งหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนมีการตอกโค้ดตอกยันด้านหลังแบบนี้นะคะพี่ขานี่เป็นกิ่งปู่โต๊ะค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาท3องค์ 1,000 นะคะพี่หน้าเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะเป็นใต้ฐานนะคะพี่ขาถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ พระกิ่งหลวงปู่โต๊ะหมายเลข11ค่ะ หมายเลขที่12เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย2482ค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทค่ะ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยห่วงเชื่อมค่ะ400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่หน้า 0849158065 ค่ะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่หมายเลข13ค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆค่ะ มีคราบดำๆแดงๆนะคะพี่ขามีการปิดทองค่ะพี่ นี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่400 บาทค่ะ นี่นะคะพี่อ่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะเก่าสวยแบ่งปันอยู่400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะพี่ นี่นะคะ แบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทหมายเลข13ค่ะ14ค่ะพี่14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่ขาองค์นี้มาพร้อมกันเลี่ยมนะพี่นะ นี่เป็นหมายเลข14ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขา นี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ถ้ามาพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่400 บาทค่ะพี่เก่าสวยหมายเลขที่14ค่ะ15เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาปู่เอี่ยมด้านหลังเป็นลายยัน5ค่ะพี่ ปู่เอี่ยมยัน5เก่าสวยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่หลังยัน5ค่ะ นี่ค่ะแบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทค่ะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหมายเลข15ค่ะ16เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่นี่เป็นหมายเลขที่16นะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเนื้อทองผสมแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะ นี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 นะพี่นะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ขาถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่17ค่ะเป็นเหรียญพระพุทธบาทนะคะพี่ขาเหรียญรอยพระพุทธบาทค่ะพี่ห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะพี่ เหรียญรอยพระพุทธบาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่400 บาทนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้400 บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่อ่ะหมายเลข18เป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่นะ มีร่องรอยการถลอกเหมือนเป็นการบิ่นออกไปตรงนี้นะคะพี่ขาต้องแจ้งก่อนว่ามาแบบนี้นะพี่นะ แตกคือแตกบิ่นคือบิ่นนะคะพี่ขาแม่บ้านเห็นแม่บ้านแจ้งค่ะพี่ นี่นะพี่นะมีรอยแบบนี้นะคะพี่ขาต้องแจ้งก่อนอ่ะนี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ด้านหลังมีตะกรุด1ดอกนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะหมายเลขที่18แบ่งปันอยู่400 บาทค่ะ19นะคะพี่ขาเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงค่ะพี่พ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่ขา เหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะพี่เก่าแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันเลยนะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC อยู่400 บาทค่ะพี่ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ084 915 8065ค่ะแบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่ขา หมายเลข20ค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า ด้านบนน่าจะเป็นห่วงหักนะพี่นะอ่ะ มาแบบนี้นะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ นี่นะคะนี่เป็นด้านขอบค่ะพี่จ๋า ด้านหลังนะพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่นะแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะหมายเลข21เป็นพระกิ่งค่ะพี่จ๋าพระกิ่งเปาวเรศนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่เป็นพระกิ่งเปาวเรศนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาด้านหลังเขียนว่าเปาวเรศค่ะพี่เป็นพระกิ่งเปาวเรศเก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันที่400 บาทค่ะ นี่นะคะ หมายเลขที่ 22 ค่ะ เป็นพระปิรันนะคะพี่ขาพิมพ์สี่เหลี่ยมพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ ปิรันพิมพ์สี่เหลี่ยมพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่ พี่ๆรับไปพร้อมใช้นะคะพี่นั่นราคาแบ่งปัน 400 บาทสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ขา1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ อ่ะหมายเลข 23 นะคะ เป็นขุนแผนหลวงปู่หมุนค่ะพี่ ขุนแผนพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาหลวงปู่หมุนนะพี่นะ นี่ค่ะด้านหลังวัดนี่ค่ะพี่หลวงปู่หมุน25 254 42ไหมพี่ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขา อ่ะเขาบอกว่าเป็นขุนแผนหลวงปู่หมุนนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่ 400 บาทค่ะ หมายเลข 24 เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาเนื้อตะกั่วยันยุ่งแบบนี้เลยค่ะพี่ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่ขายันยุ่งยุ่งกันแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา พระปิดตาเนื้อตะกั่วยันยุ่งแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆที่ 400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะอ่ะหมายเลข 25 เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อเนื้อตะกั่วพิมพ์สี่เหลี่ยมหลวงปู่สุขพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่ขาราคาแบ่งปันสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ1องค์400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 บาทไปเลยค่ะพี่ ถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่26เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ขาสภาพใช้2469พี่พ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลั่นแบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้ค่ะอ่ะ หมายเลขที่27ค่ะเป็นสมเด็จนะคะพี่ขาพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยนะคะพี่ สมเด็จพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาหมายเลขที่27ค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้แบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 ค่ะพี่จ๋าอ่ะสมเด็จพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยหมายเลข27ค่ะ28เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะพี่นี่เลยค่ะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ29ค่ะพี่เป็นพระชัยนะคะพี่ค่ะพระชัยเก่าพี่หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าๆเลยค่ะ พระชัยหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะ ใต้ฐานมีเป็นช่อนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ พระชัยหล่อโบราณนะคะพี่ขาแบ่งปันที่400 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่30นะคะพี่เป็น เหรียญ2หน้านะคะพี่ขานี่เลยค่ะพี่เป็นพิมพ์2หน้าแบบนี้นะคะพี่ขา วัดพระ <laughs> วัดพระการไหมคะพี่ อ่านไม่ออกค่ะพี่จ๋าเหรียญพิมพ์2หน้านะคะพี่ขาอ่ะ วัดพระแก้วพระการประมาณนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญเก่าๆพิมพ์2หน้ามาแบบนี้ค่ะพี่ จังหวัดสิงห์บุรีพระการนะคะพี่ขาฝั่งนี้เขียนจังหวัดสิงห์บุรีพระการฝั่งนี้เขียนว่าพระแก้ววัดพระ อะไรสักอย่างนะพี่นะประมาณนี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญพิมพ์2หน้าค่ะพี่แบ่งปันที่400 บาทหมายเลข30ค่ะ31เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาพระปิดตามีรอยจานเนื้อเมฆพัดค่ะ แบ่งปันที่400 บาทค่ะพี่พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขา ด้านหลังมีรอยจานเก่าๆค่ะโอ้เก่าสวยเลยพี่จานเต็มหลังเลยนะคะพี่นะแบ่งปันเลยค่ะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะ32ค่ะพี่จ๋าเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระปิดตาสายวัด สะพานสูงค่ะพี่ลงรักล่อนๆเก่าๆนะคะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทจ้ะพี่3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะอ่ะหมายเลขที่33เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ขาสมเด็จปกโพหลวงพ่อเพิ่มค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาปกโพพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ นี่นะคะพี่จ๋า สมเด็จปกโพพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่หลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเพิ่มนะคะพี่จ๋า พร้อมการเลี่ยมค่ะแบ่งปันที่400 บาท3องค์ 1,000 หมายเลข33ค่ะ 34ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จพร้อมเลี่ยมนะพี่นะอ่ะสมเด็จเก่ามาพร้อมเลี่ยมหมายเลข34แบ่งปันที่400บาทจ้ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะเก่าสวยแบบนี้400บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่35นะคะพี่เป็นสมเด็จวัดเกตค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมเช่นกันนะคะพี่ หมายเลข35เป็นสมเด็จวัดเกตพร้อมการเลี่ยมค่ะแบ่งปันที่400บาท3องค์ 1,000 นะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้นี่เลยค่ะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่ะ400บาทวัดเกตหมายเลข35ค่ะ36เป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่จ๋าถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ พระถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่นะคะพี่แบ่งปันที่400บาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะ กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่084 915 8065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ด้วยชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า